ดนตรีไทยสอนรำไทยด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยทางกระทรวงจะเน้นทั้งในเรื่องของการรักษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีจะอยู่ที่นี่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีของของเยอรมันด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นสำคัญของกิจกรรมเราการต้อนรับอย่างดีมาก จากทางการเยอรมันนะคะ
จะเห็นหน้ากันไหมคะยืนดีกว่าเนาะนะคะกราบนมัสกราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะแล้วก็ ขออนุญาตสวัสดีพี่น้องคนไทยที่เยอรมันทุกคนนะคะ โดยเฉพาะรู้สึกว่าผู้หญิงเยอะดีใจจัง <laughs> ใช่ไหมคะ โอ้เพิ่งรู้ว่าสตรีหายไปมาอยู่ที่เบอร์ลินก็เยอะนะเนี่ย <laughs> นะคะโอ้ได้ยินแล้วว่าที่นี่มีการตั้ง ในเรื่องของกลุ่มสตรีขึ้นมาก็ทราบว่ามีหลายชุมชนทีเดียวนะคะช่วยกันรวมตัวกันอย่างเข้มแข็งอย่างนี้ดีใจค่ะเพราะว่าทุกท่านมาอยู่ที่นี่ก็ถือว่าอยู่ห่างไกลบ้านเรานะคะก็มีน้ำใจของคนไทยมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะแล้วก็ถือว่าคนไทยที่เยอรมันเนี่ยก็มีมากเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกานะคะก็ อดไม่ได้ค่ะมาที่นี่แล้วไม่มาเยี่ยมพี่น้องคนไทยเป็นไปไม่ได้เลยนะคะก็อยากจะมาเห็นหน้ากันบ้างว่าเป็นไงบ้างอยู่สุขสบายกันหรือเปล่านะคะ ก็ ท่านอยู่ที่ไหน นะคะ รัฐบาลไทยทุกคนคนไทยทุกคนเป็นห่วงเสมอนะคะแล้วก็อยากขอให้สถานทูตแห่งนี้เป็น ที่พึ่งของทุกท่านนะคะ มีความสุขก็มาเล่ากันมีความทุกข์ก็มาบอกนะคะก็ขอให้ เจ้าหน้าที่ทุกคนเราช่วยกันแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ ทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ก็ขอให้ได้อยู่อย่างเรียกว่าสมศักดิ์ศรีนะคะ ข้อกฎหมายต่างๆก็พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆให้คำปรึกษาธุรกิจนะคะก็ทราบว่าทางสถานทูตได้จัดกิจกรรมต่างๆมากมายวันนี้ก็กระทรวงพาณิชย์ก็ได้จัดกิจกรรมนะคะช่วยเหลือผู้ประกอบการด้วยก็มาอบรมเรื่องการทำธุรกิจนะคะเราจะได้ขยายธุรกิจให้ได้เยอะๆให้ได้เจริญงอกงามมีเงินส่งกลับไปที่บ้านด้วยใช่ไหม หรือเก็บไว้ที่นี่หมดเนี่ยไม่รู้จะใช้ไปไหนเก็บบ้างอ่ะ เอาส่งไปบ้านเรานะคะค่ะก็เรียนทุกท่านว่า มาครั้งนี้นะนะคะก็มาเยือนก็ถือว่าเป็นรอบที่สิบเจ็ดปีสิบเจ็ดปีไม่เคยมีนายกมาเยือนอย่างเป็นทางการ ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่นายกเขาที่นี่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดเขาด้วยนะคะเขาก็ให้เกียรติเราก็ถือว่าในยามนี้เราบอกว่าประเทศไทยมาเนี่ย มาบอกว่าเรามั่นใจนะคะของประเทศเยอรมันที่เขาจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจเรื่องยุโรปนะคะเราก็ถือว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่ของประเทศไทยแน่นอนเราก็ต้องมาให้กำลังใจคนเราเวลามีทุกข์มีกำลังใจให้กันเนี่ยเราเรียกว่าให้ใจใช่ไหม นะคะนะคะก็ขอขอบคุณค่ะก็พี่น้องประชาชนทุกคนก็มาให้กำลังใจดิฉันขนาดมาที่เบอร์ลินยังได้กำลังใจอย่างนี้สู้ขาดใจเลยเนี่ย นะคะ ก็การเจรจาต่างๆเนี่ยก็พยายามที่จะ หา ในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆประเด็นเรื่องใหญ่ที่เราได้มาขอก็คือว่าจะเห็นว่าสินค้าไทยสินค้าเกษตรเนี่ยเราส่งมาขายเยอะเลยก็จะมีปัญหาถ้าเกิดใครติดต่อเรื่องทำร้านอาหารอยู่หรือส่งออกอยู่ก็จะรู้ว่าสินค้าไทยเนี่ยบางครั้งถูกมาถึงปลายทางแล้วถูกรีเจ็คไปเยอะใช่ไหมเพราะว่าเราเจอแมลงเจออะไรต่างๆเราก็ได้ขอเขาแล้วว่าที่นี่เนี่ยเขาจะส่งทางด้านของเจ้าหน้าที่เทคนิคเข้าไปทำงานกับเราเรื่องเบื้องต้นเลยแล้วก็จะได้ดูว่าเราจะต้องปรับปรุงอย่างไรให้อาหารเราเนี่ยมีคุณภาพสะอาดปลอดภัยเพราะที่นี่เขาจะ เข้มเข้มเรื่องนี้มากนะคะอันนี้ก็ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เราปรับปรุงมาตรฐานสินค้าไทยเราจะได้มีของมาส่งขายให้ที่นี่เยอะๆพี่น้องจะได้มีอะไรทานให้เต็มที่เนาะนะคะอันนี้ก็อันหนึ่งเลยเป็นหน้าที่ใหญ่เลยของกระทรวงพาณิชย์อันที่สองก็ เรื่องของ เรื่องการศึกษานะคะก็จะมีการแลกเปลี่ยนการศึกษากันเพราะว่า เราเองก็เรื่องโดยเฉพาะเรื่องของภาษาเยอรมันก็เป็นภาษาที่ยากนะคะเราก็จะดูว่าวิธีทำอย่างไรให้ช่วยกันแล้วก็การสอบการอะไรต่างๆเนี่ยมาตรฐานต่างๆของภาษาเขาจะแลกเปลี่ยนการทางด้านของการศึกษาอย่างไรนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นก็ที่นี่เขาดังเรื่องของพลังงานทดแทนนะคะเราก็จะเอาพวกเทคโนโลยีต่างๆที่เขาทำเรื่องพลังงานทดแทนหมู่บ้านสีเขียวต่างกลับไปทำที่บ้านเราบ้างนะคะแล้วก็ท่านรัฐมนตรีพลังงานก็มาดูเองนะคะอีกหน่อยเขาจะได้ไปลงทุนบ้านเราพอลงทุนบ้านเราเราก็มีกิจการแล้วก็มีการ มีความเชื่อมระหว่างคนไทยกับเยอรมันก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นความร่วมมือที่ดีที่เรามีโอกาสขยายผลแล้วก็ครั้งนี้ดิฉันก็ได้นำนักธุรกิจไทยมาถึงเจ็ดสิบสามท่านแน่ โอ้ เป็นไงที่นี่ฮอตไหมเนี่ยโอ้ นะคะ ก็ได้เชิญมาเสร็จแล้วเขาก็มาเจอกับธุรกิจที่นักธุรกิจที่นี่เหมือนกันนะคะเออดีไหมเพราะว่าจะได้มีการลงทุนเราก็จะได้มีงานทำเนาะใช่ไหมคะใช่ค่ะอันนี้ก็สิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นโอกาสระหว่างกันของสองประเทศก็มีเรื่องคุยเยอะนะคะแล้วก็ยังเอ่อแล้วก็ได้ฝากเรื่องของการดูแล ชุมชนพี่น้องชุมชนไทยที่นี่ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่เราก็เป็นห่วงนะคะแล้วก็ความร่วมมือด้านเรื่องทัวร์นะคะท่องเที่ยวก็มีเยอะทีเดียวนะคะก็อันนี้คือหลายๆอย่างที่เป็นความร่วมมือแต่สำหรับประเทศไทยนะคะก็ขออนุญาตเล่าเอ๊ะใครไม่ได้ไปเมืองไทยนานหรือยังคะเนี่ย ไปอยู่นะคะโอ้ไม่ได้นะอยู่ที่นี่แล้วก็ต้องกลับไปแวะหากันบ้างนะนะคะนะคะก็ห้าห้าปีแล้วเหรอคะแต่ติดตามข่าวสารของเมืองไทยใช่ไหมคะก็วันนี้สถานการณ์บ้านเราก็ดีขึ้นนะคะก็ หลังน้ำท่วมก็ดีขึ้นนะคะมีนักท่องเที่ยวมาอะไรมาบรรยากาศก็ ดีขึ้นแล้วก็จะพยายามนะคะในแง่ของรัฐบาลก็พยายามที่จะ ให้บรรยากาศต่างๆเนี่ยผ่านไปด้วยดีด้วยความสงบถามว่าทำไมก็เพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจดีเศรษฐกิจดีทุกคนก็จะได้มี มีกำมาค้าขายได้นะคะและที่สำคัญวันนี้นโยบายของรัฐบาลเรื่องจำนำข้าวก็วันนี้ก็ข้าวก็ราคาดีนะคะ <laughs> ดีใจไหมคะนะคะแล้วก็ดีใจเนาะสินค้าบ้านเรานะคะ ก็ นโยบายหลายๆอย่างที่ได้หาเสียงไว้ก็ทำหมดนะคะที่สำคัญคือต้องการเห็น คนไทยมีความสุขนะคะแล้วก็แม้ว่าบางส่วนก็ไม่ได้มาดูแลพี่น้องประชาชนโดยตรงก็หวังว่า ไปดูแลที่เมืองไทยผ่านครอบครัวของท่านทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็ที่นี่ก็ทางสถานทูตดูแลก็คอยติดตามทุกสุขอยู่เสมอก็หวังว่าเราจะ มี ในการเชื่อมต่อสัมพันธ์กันที่ดีแล้วก็กำลังใจนี้ไม่ว่าอยู่ไหนเราไร้พรมแดนนะคะใช่ไหมคะโอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะ นะคะ ก็ขอฝากทุกท่านว่าอยู่ที่นี่รักกันนะคะอยู่ที่นี่เป็นตัวแทนของประเทศไทยถือว่าจริงๆแล้วท่านทูตต้องโชคดีมีคนไทยเป็นทูตที่จะช่วยในการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดิฉันเองก็ขอชื่นชมนะคะแล้วก็ความแข็งแรงของชุมชนไทยที่นี่โดยเฉพาะทางวัดไทยที่พระคุณเจ้าก็ มีที่นี่ก็มีวัดไทยเป็นที่พึ่งของคนไทยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอย่าลืมว่าเราอยู่ที่นี่ภาษาไทย วัฒนธรรมไทยภูมิปัญญาไทย เราต้องช่วยกันในการสร้างความแข็งแรงนี้ต่อไปนะคะโดยเฉพาะให้ทั่วโลกเขารับรู้ว่าเรามีของดีอะไรอันนี้ก็จะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยกันค่ะแล้วสุดท้ายนี้ฉันคงไม่พูดอะไรมากเดี๋ยวให้ท่านรัฐมนตรีเล่าบ้างว่ามีอะไรทำสถานทูตทำอะไรให้คนไทยบ้างแต่สำหรับดิฉันก็ต้องบอกว่าทำทุกอย่างค่ะแล้วก็ขอส่งใจมาอยู่กับพี่น้องทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
มีท่านทูตอยู่ที่นี่คอยดูแลพี่น้องนะครับ ช่วยเหลือจากท่านทูตได้ ถ้าท่านทูตไม่ทำแจ้งผมผมจะได้ย้าย พูดเล่นครับพูดเล่น กระทรวงต่างประเทศตั้งแต่มีท่านนายกยิ่งลักษณ์มาบริหาร ผมอยากจะกราบเรียนพวกเราเลยครับว่าวันนี้ท่านนายกไปเยือนมาทั้งหมด สิบเจ็ด ประเทศครับ ภายใน สิบเอ็ด เดือน มีนักธุรกิจตามคณะท่านนายกไป ไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลีบาเลนนะครับ เยอรมันทุกประเทศท่านนำคณะนักธุรกิจไป เพื่อที่จะให้ประเทศไทยได้มีการค้าขายนะครับ แล้วก็ไปเชิญชวนนักท่องเที่ยวเขาให้ไปเที่ยวประเทศไทยนะครับ แต่ท่านก็ไม่ลืมคนไทยนะครับ ท่านได้มอบนโยบายว่าวันนี้ประชาชนคนไทยที่มาอยู่ต่างประเทศ ต้องทำบัตรประชาชนในต่างประเทศได้
ในขณะนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์กำลังเร่งนะครับที่จะผลักดันเรื่องของคุณค่าของอาหารไทย แล้วก็อัตลักษณ์นะครับแล้วก็ภาพลักษณ์ของอาหารไทย
แล้วก็ท่านเอกอัครราชทูตนะครับ ผมอารักษ์นะครับดูแลกระทรวงพลังงานนะครับ
พี่นกอยู่ไหน